209538 เดี๋ยวมาดูนะครับ เอาล้อหลังปล่อยมาจอดรอก่อน คันล้อรุ่นซุปเปอร์ 1,500 อันดับ 1 หมายเลข 34 1 นาที 58.651 อันดับ 2 หมายเลข 5 209538 อันดับ 3 กิติศักดิ์สอนดี 222361 อันดับ 4 เล็กแปลงยาว 236458 อ้าวต่อมาล้อหลังพร้อมไหม เชิญเดินทางไหมเช็คก่อน จับเวลาพร้อมไหม อ้าว191เชิญ เมื่อเช้าทำไว้2 นาที 14 485 191โอ้โหนี่แกหักพวงมาลัยเนี่ย คน นครปฐมฮะ ถนนมาลัยแมนนะนครปฐมกำแพงแสนเนี่ยอยู่ซ้ายมืออู่ใหญ่ๆเลยเนี่ยป้ายเนี่ยอู่ศิริวัฒน์เนี่ย โอ้โหเป็นไง ทำเป็นช่างทำรถเองอะไรเองโอ้ ชอบก็ชอบก็ชอบ ก็ชอบก็ชอบ ออกมาโอเค อาจจะเป็นลอง DX หน่อย แต่ก็หวดประจำนะ เบาลงไปนิดนึง ดึงมามองไปด้านหน้าคือเป้าหมาย ออกมาครับสะบัดซ้าย ลุดออกไป สะบัดซ้ายปั๊บสะบัดขวาต่อครับ สะบัดขวาต่อเตรียมขึ้นเนินลงเนิน ข้างหน้าคือโค้งซ้าย โค้งซ้ายเข้าทางตรงครับ เตรียมเข้าล็อกเวลา ปรับสะบัดซ้ายเข้าไป เวลา 206658 เอาคันต่อมาเชิญ หมายเลข13ไม่ เกลาเกี้ยง ป๋าใหม่จากทีมนายกมนพ นี่ครับนิสสัน เราจะเอาเวลานะทั้งสองรอบอันไหนดีสุดจะมาเป็นตัวตั้งสำหรับการ จัดอันดับ ไม่ได้เอารวมนะครับ สวย ลมมาครับน่าจะมีฝน ฝนเบาๆ โอ้โห ขณะนี้ต้องบอกว่า ในสนามนี่ลมแรงมาก เออว้าวว้าวว้าว พายุจะมาจากประจวบฮะ ผ่านนครปฐม ราชบุรีเพชรบุรีนครปฐม จะเข้ามาที่สุพรรณซะแล้ว คราวนี้ฟ้าเริ่มมืด แต่เชื่อว่าลมจะพัดไปฮะ พัดไปนู่นเลยฮะอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทนครสวรรค์ไปทั่วที่นู่นเลย ไมแท็กเปอร์นี่ฉายาเขา ป้าโหเป็นไงมา สวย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  มาดูเวลาเป็นไงครับป๋าใหม่ เวลา 213.272 เอาคันต่อมาปล่อยมา เกษมอุทยานินครับหมายเลข98เชิญเลยครับ เกษมอุทยานิน แม่สอด มาครับแม่เดี๋ยวดูดิมันเขียนว่าไง ดูโลโก้ที่โลโก้เขียนว่าไงเนี่ย โตโยต้าครับ นี่เรียกว่าแข่งรถมาไม่ต่ำกว่า20 ปีนะฮะเกษมอุทยานิน มันมีอยู่2เกษมฮะ อีกเกษมหนึ่งก็ โอ้โหลมแรงมาก โอ้โห เกษมนี่มากับพายุเลย มากับพายุเลยครับโอ้ยขวางสวย หนีพายุฮะดูด้วยว่าเกษมกับพายุใครเร็วกว่า ไหลมา โอ้สวย ดึงกลับมา โหมบือเหมือนกันบือเหมือนกันในช่วงเกียร์รอบไม่ถึงแต่บือ เชนต่อ เติมต่อ เชนยัดเข้าไป ปั๊บขวาเสร็จปั๊บ ขึ้นเนิน ลงเนินมาข้างหน้าคือโค้งซ้าย ซ้ายเดินแรงเลยยัดเกียร์แล้วปล่อยสไลด์เลยถ้าไปขับสี่ล้อจะสวยมากโค้งนี้ ขับสี่ล้อนี่จะไหลลื่นไปเลยสวยมาก เอาหักมาอีกทีครับซ้ายเข้าทางตรง จับเวลาหน่อยดิ มาเป็นไงผู้ชมฟ้า217.692ต่อไป ต่อไปหมายเลข8ครับ ผู้ทำเวลาดีสุดในรอบแรกตอนนี้ตกเป็นอันดับ2อยู่ ต้องมาไล่กับนี่ครับ ไล่กับสันติศรีธิริวัฒน์ ต่อไปล้อหน้าโอเพ่นมาเลย ก่อนผลจะล่วง เอาละแกจะเอาให้ได้ครับตอนนี้แกตกเป็นรองอยู่ รุ่นต่อไป2ล้อหน้าโอเพ่น เรียกมารอได้เลย สวยจะเอาคืนได้ไหมมานะรักดี อดีตแชมป์นะเนี่ย ยอมไม่ยอมแค่นั้นน่ะ อยู่กลับมา โอ้หน้านิดนึง โอ้เสียไหลหน่อยโอเค ขวาเกยไปหน่อย โอ้โห เลขหนึ่งรุ่น โอ้โห โมอัพ ราชบุรีกับนครปฐมชิงกันตอนนี้ นครปฐมนำอยู่ด้วยเวลา2 นาที 06 มนัสวิ่ง 2:07 รอบแรก เดี๋ยวดูซิว่าเป็นไงครับ ออกมาเขาจะเป็นไงบ้าง 208.718 ไม่ทันครับ อันดับหนึ่งเป็นสันติศรีศิริวัฒน์ 206658 อันดับ2หมายเลข8ครับมนัสรักดี 207576 อันดับ3 211105 เป็นใหม่เกาเกี้ยง อันดับ4เป็น เกษมอุทยานิน ครับตามนี้